สวัสดีและยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ Roblens Podcast ที่จะมาเล่าเรื่องและแบ่งปันประสบการณ์เกี่ยวกับกล้อง การถ่ายภาพ และการถ่ายวิดีโอครับ เนื้อหาในวันนี้เราจะพูดคุยกันถึงเรื่องเทคนิคการถ่ายภาพผ่านกระจกในคาเฟ่ให้ภาพออกมาสวยคมชัด โดยที่ลดแสงสะท้อนลงครับ หลาย ๆ ครั้งที่เราต้องไปถ่ายภาพในช่วงวันหยุดเนี่ยส่วนใหญ่เราจะเลือกสถานที่ที่เป็นร้านกาแฟหรือว่าคาเฟ่ใช่ไหมครับ และบ่อยครั้งก็จะมีเทคนิคหนึ่งที่เราใช้บ่อยในการถ่ายภาพ Portrait ที่คาเฟ่ก็คือ เราต้องการถ่ายภาพผ่านกระจกในคาเฟ่เพื่อให้เกิดความสวยงามและลูกเล่นให้กับภาพถ่ายของเรานั่นเองครับ แต่การถ่ายภาพผ่านกระจกก็ไม่ได้ง่ายเลย เพราะว่าเรามักจะพบกับความท้าทายที่เกิดแสงสะท้อนบนกระจก หรือเงาในรูปเยอะจนเกินไปทำให้บดบังใบหน้าของตัวแบบหรือวัตถุ ซึ่งเป็นปัญหารบกวนใจช่างภาพ และแก้ปัญหาไม่หายสักทีนะครับ เทคนิคที่แนะนำในวันนี้ก็จะช่วยให้การถ่ายภาพผ่านกระจกในคาเฟ่เนี่ยให้ภาพออกมาสวยงาม น่าทึ่งคมชัด โดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องแสงสะท้อนมากเกินไปครับคำแนะนำแรกเลยคือการวางเลนส์ไว้แนบชิดกับกระจกครับ เมื่อคุณต้องการถ่ายภาพผ่านกระจก แต่ไม่มีอุปกรณ์เสริมเข้ามาช่วย การวางเลนส์กล้องไว้แนบชิดกับกระจกเป็นวิธีที่ง่าย แล้วก็ไม่ต้องเสียเงินซื้ออุปกรณ์เลย ซึ่งจะช่วยเลี่ยงเรื่องของเงาสะท้อน และสามารถถ่ายภาพบุคคลผ่านกระจกได้ง่ายขึ้น ข้อเสียของวิธีนี้ก็คือ เราจะต้องวางกล้องหรือว่าเอาเลนส์เนี่ยไปจ่อใกล้กระจกมากๆ แล้วมุมมองในการหาองศาอาจจะไม่ได้ตามที่เราต้องการมากนัก อีกทั้งเวลาก้มๆเงยๆหามุมบ่อยครั้งเป็นระยะเวลาสักพักเนี่ยก็อาจจะเหนื่อยได้นะครับ หรือบางครั้งทำให้กล้องสั่นด้วย แต่ที่แย่สุดนะครับ ถ้าใครไม่ได้ระวังเนี่ยอาจจะทำให้หน้าเลนส์ไปโดนกับขอบของพื้นที่กระจกบริเวณนั้นทำให้หน้าเลนส์เป็นรอยที่เกิดขึ้นจากการเสียดสีกับกระจกได้นั่นเองครับคำแนะนำที่2นะครับคือการลองเลือกช่วงเวลาที่เหมาะสมครับ แสงเป็นปัจจัยหลักในการสร้างชีวิตชีวาให้กับภาพ ทั้งยังสร้างมิติแล้วก็เงาให้กับภาพอีกด้วยนะครับ หลายครั้งที่เราถ่ายภาพในช่วงเวลากลางวัน แสงแดดร้อนจัด แสงสว่างมากเกินไป มักจะได้ภาพกระจกสะท้อนที่ค่อนข้างแรง ซึ่งแสงสะท้อนที่มากเกินไปจะบดบังรายละเอียดบนใบหน้าของตัวแบบทำให้ภาพที่ได้ดูไม่สวย เป็นไปได้ควรเลือกช่วงเวลาที่ไม่แรงมากนะครับ อย่างเช่นช่วงเวลา Golden Hour ในยามเช้า หรือแสงในช่วงเย็นที่ดวงอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับ แสงช่วงนี้จะเป็นแสงช่วงที่อ่อนๆ ในช่วงเวลาที่แสงแดดอ่อนลง แสงสะท้อนกับกระจกก็จะน้อยลงมาก เราถึงจะควบคุมได้ง่ายขึ้น เพื่อลดแสงสะท้อนบนกระจก แล้วก็มองเห็นรายละเอียดใบหน้าของแบบนะครับ อีกทั้งช่วงเวลานี้ยังให้แสงของท้องฟ้าหรือว่าแสงดวงอาทิตย์ที่สวยด้วย ช่วยสร้างอารมณ์ให้กับภาพถ่ายได้เยอะเลยครับคำแนะนำที่ 3 ก็คือการเลือกมุมถ่ายที่เหมาะสมครับ การเลือกมุมถ่ายเป็นสิ่งสำคัญ เราควรจะทดลองถ่ายภาพจากหลาย ๆ มุม หาสมดุลของภาพ เพื่อเลือกมุมภาพที่ดีที่สุด บางครั้งตำแหน่งที่เรานั่ง แสงสะท้อนอาจจะเยอะมากเกินไปจริง ๆ เราก็ควรเปลี่ยนตำแหน่งเพื่อเลี่ยงหาพื้นที่ที่ดีกว่านี้หน่อยจะช่วยได้เยอะครับ หรือบางครั้งอาจจะเปลี่ยนมุมหรือด้านข้างของการถ่ายภาพบ้างก็ได้ครับ ลองเปลี่ยนจากด้านข้างเป็นมุมก้มมุมเงย หรือจากมุมสูงก็ได้ ที่สำคัญคือควรเคลื่อนกล้อง ที่สามารถเก็บรายละเอียดของหน้าแบบได้คมชัด และไม่เกิดแสงสะท้อนมากจนเกินไปครับคำแนะนำที่ 4 แบบสุดท้ายก็คือการเลือกใช้ฟิลเตอร์แบบ CPL หรือว่า Circular Polarized Filter ครับ การใช้ฟิลเตอร์แบบ CPL เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการลดแสงสะท้อน หรือควบคุมแสงสะท้อนบนพื้นผิววัตถุต่างๆ ได้เป็นอย่างดี เหมาะอย่างยิ่งในการใช้ถ่ายภาพผ่านกระจกในคาเฟ่ครับ เพราะแสงที่สะท้อนอาจจะบดบังจนไม่เห็นรายละเอียดของตัวแบบ และทำให้เกิดภาพที่ไม่ต้องการตามคาดหวัง ดังนั้นการใช้ฟิลเตอร์ CPL ถ่ายภาพผ่านกระจกนี่แหละ จะช่วยให้มองผ่านทะลุกระจกได้อย่างชัดเจน ทำให้เห็นรายละเอียดของสิ่งของ หรือใบหน้าของตัวแบบได้ดีขึ้น สีสันสวยงามแล้วก็มีความคมชัดครับ ดังนั้นวิธีที่ง่ายแล้วก็ดีที่สุดจะเป็นการเลือกใช้ฟิลเตอร์ตัดแสงสะท้อนสำหรับการถ่ายภาพ Portrait นั่นเองครับ ถ้าหากใครต้องการไปถ่ายภาพตามคาเฟ่หรือมั่นใจว่าจะต้องได้ถ่ายภาพ Portrait โดยใช้เทคนิคนี้แน่นอนเนี่ยยังไงต้องลองหา CPL Filter ในการใช้งานไว้ด้วยนะครับ เพราะสามารถแก้ไขปัญหาให้กับเราได้โดยตรงครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม Roblens Podcast แล้วเจอกันใหม่กับตอนหน้า สวัสดีครับ